ตัดแล้วก็จะดูเหรียญข้างในว่ามันแบบเดียวกันไหม ไปเดินขึ้น ตัด
ลักษณะอย่างนี้ครับซึ่งชื่อว่าเป็นเหรียญโทเค็นที่ใช้สำหรับการเล่นการพนันครับ
อีกด้านนึงครับ
อีกด้านเป็นแบบนี้ครับ
โอเคเป็นรูปม้า
ครับเราจะเขาบอกว่าไม่รู้เราจะพิสูจน์ทราบว่าเหรียญนี้ใช้สำหรับเครื่องนี้จริงหรือเปล่าโดยการตัดสายยูเพื่อดูเงินข้างในครับ
ไม่ถึงปุ๊บ
หลุดเลย
โอเค
เป็นเหรียญชนิดเดียวกันมึงดูนี่มึงดูในจอวิดีโอของมึง มึงถ่ายให้เห็นว่าออกมาจากในนั้นจริง โอเคนะครับเป็นเหรียญชนิดเดียวกันเหรียญใกล้ๆเลขเป็นศูนย์
ซูมหนึ่งเลขเป็นศูนย์
เลขเป็นศูนย์อันนี้เหรียญโทเค็นที่ตรวจยึดได้จากร้านลมดินครับ
กำลังจะหยอดเพิ่มเข้าไป
กำลังจะหยอดเข้าไป
ตรงเนี้ยตรง
ดูมุมกว้างก่อนนะแล้วค่อยมาซูมมุมใกล้เห็นไหมว่าผมกำลังหยอด
เข้ามาใกล้
หยอดแล้ว เหรียญขึ้นไหมขึ้นครับขึ้นที่10 บาท
ลองหยอดเพิ่มอีกเหรียญหนึ่ง
นี่เป็นเหรียญที่ตรวจยึดได้จากร้านลมดินนะครับ รอครับนี่ลูก15 บาทเลย ทีเดียวหมดนะเฮ้ยได้คืนมา30แล้วพี่เฮ้ยคุ้มอ่ะ หมดละกระสุนหมดละยึดเล่นที่บ้านเนี่ย